มาครับผมอาเจนต้องเข้าครับ ลูกนี้ สงสัยจะได้เล่นแค่ตาเดียวนะ เพราะว่าตาแรกเราก็ได้กำไรนะเพราะเราแทง อาเจนชนะ แล้วก็สูงนะสูงเราเราได้กินแล้วนะผมสี่สี่นะผมก็สูงเรียบร้อยครับ ชนะแล้วโอ้โหอาเจนชนะเฉย
รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกับทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Sing Slot เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมเออวันนี้นะครับผมมาเจอกับแนวใหม่นะผมค่าย กิ่งมาสเตอร์นะครับผมเออหรือเปล่าอาจถูกหรือเปล่านะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมกระดานดูบ้างนะครับผมเปลี่ยนแนวบ้างนะเป็นเกมกระดานนะผมมีน้ำตรงน้ำเต้านะครับผมป๊อกน้ำป๊อกเด้งนะครับผมแต่เกมนี้เลยนะครับผมที่อยากจะแนะนำนะครับผมคือเกม ยิงจุดโทษนะครับผมนี่นะครับผม แถวที่สองด้านล่างนะครับผมนี่ไปเลยครับ นะครับผมแตกดีนะครับผม มันอยู่ที่เรา คำนวณดูนะว่าตอนนี้มันจะมาสูงมาต่ำหรือว่าทีมไหนมันจะชนะนะครับผมเออมันจะเป็นบอทนะครับผมในการเล่นนะครับผมเราเลือกอันข้างบนสุดไปแล้วครับอย่าไปโลภมากนะครับผม เลือกอันข้างบนสุดก็พอนะเออไปวันนี้มันเริ่มแล้วนี่ว่าโห ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรอดูแล้วผม รอให้ก่อนแล้วผมนี่คู่แรกนะครับผม ลิเวอร์พูลนะครับผมกับวูฟแฮมตันนะครับผมเออเราทุนมาแค่สามร้อยเท่านั้นนะครับผม มารอดูกันนะครับผมถ้าเราถ้าเราแทงสูงนะผมเห็นสูงไหมถ้าแทงสูงนะฮะสูงคือ หกจุดห้า นะผมต่ำ หกจุดห้า นะครับผมสูง หกจุดห้า ก็ผมจะไม่อธิบายต่ำแล้วกันนะครับผมเพราะไม่ยิงสูงตลอดอยู่แล้วครับผมไม่ไม่ไม่มียิงต่ำเลยนะฮะ ถ้าจะต่ำก็เออหกลูกครับผมเราก็ได้กินนะครับผมแต่ถ้าสูงคือเจ็ดลูกนะครับผมเราได้กินเลยนะเจ็ดลูกได้กินนะครับผมคู่ก็คือ สองสี่หกแปดสิบนะครับผมคู่นะครับผมขี้ก็นั่นแหละครับผมสามห้าเจ็ดเก้านะครับผมแล้วก็ชนะแพ้ชนะนะครับผมนี่ชนะข้างบนชนะ ลิเวอร์พูลชนะวูฟชนะนะครับผมตานี้ยังไงลิเวอร์พูลก็ชนะแน่นอนครับโอ้ยเรานี้แม่งแปดไว้คู่ ได้แปดแล้วพอได้สูงด้วยนะครับผมโอ้โหลิเวอร์พูลชนะครับผมแน่นอน ลูกนี้ยิงเข้าอยู่แล้วครับผม หรือเปล่า แต่บอกเลยนะว่าแปดสบายนะผมคู่เลยนะถ้ามันยิงเข้าก็จบเลยโอ้โหไม่เป็นไรครับผม รอบนี้ขี้นะแต่เราไม่ได้แทงนะผมเดี๋ยวเราจะแทงต่อไปนะรอบนี้ขี้สูงนะผมสูงกินเต็มนะผมถ้าใครแทงลิเวอร์พูลชนะแทงขี้แทงสูงโอ้โหบอกเลยว่ากินทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาปั้นทุนสามร้อยนะผมจะเล่นแค่สองตาเท่านั้นนะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะสองตาได้หรือเปล่านะผมโอ้โห มาตาต่อไปเราได้เล่นนะครับผม แต่อันนี้เราเข้ามาช้านะมันก็เริ่มไปก่อนนะถ้าถ้าผมเข้ามาเร็วกว่านี้ผมก็จะแทงนะครับผมแต่ผมแทงคู่แน่นอนไม่ได้แทงขี้นะ บอกเลยว่าน่าสนุกจัดนะผมเกมนี้นะ มา คู่ต่อไปคู่อะไรวะเดนมาร์กอาเจนเนี่ยครับผมรออะไร เราต้องรีบกดนะครับผมว่ามันช้ามาก อาเจนไปร้อยหนึ่ง สูงเลยครับผมสูงห้าสิบบาท สูงร้อยไปเลยอ่ะ เอาเดิมพันไปสองร้อยเลยนะครับผมมาผมเล่นอาเจนกับสูงนะครับผมมันต้องยิงเจ็ดลูกขึ้นนะ คือมันจะยิงแค่สามลูกเท่านั้นนะครับผมสามลูกถ้าว่ามันมันเสมอสามสามนะครับผมมันก็จะต่อเวลานะอันนั้นก็คือเราแทงสูงเราก็ตายแล้วนะเพราะว่ามันแค่ต่ำนะครับผมมันแค่หกลูกนะ
And now about the penalty shootout.
คือถ้า ถ้าถ้ามันเสมอสามสามนะครับผมเพราะว่ามันจะยิงแค่สาม ลูกมา
Goalkeeper beaten from the spot.
เฮียเดนมาร์กไป ก่อนเลย
Bread and butter, Derek, bread and butter.
ไม่เป็นไร เจนต้องเข้านะครับผม
And it's
อ้าวโกแล้วผมยืนหำแข็งครับอย่างนี้ก็สบายครับผม
in the net.
ยิงออกไปเลย ยิงออกไปเลย อ้าวสวยอืมมาครับผม ลูกนี้นี่ครับผมเมสซี่เมสซี่ยิงโอ้โหเมสซี่
Well, the
อะไรเนี่ยโอ้โห
guessed the right way, good save.
ยิงออกไป โอ้โหโดนนำเลยอะ
Players practice penalties in training.
ไม่เป็นไรครับว่านี่เราแทงดักนะถ้ามันออกสูงเราก็ได้นะครับผม สวยมาสองเท่า แต่ถ้ามันยิงเสมอสามสามเราแพ้เลยนะเพราะว่าครึ่งมันจะยิงแค่สามลูกนะครับผมถ้ามันเสมอสามสามนะครับผมแต่ว่าถ้ามันเสมอถ้ามันมันไม่เสมอนะครับผมมันก็จะไปต่อเลยนะ เนี่ย
Well, don't they look easy when they go in?
เหี้ย มีสิทธิ์เนี่ยก็คือสองสี่หกพี่เห็นตารางข้างบนไหม ถ้ามันสามสามเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มันก็จะ ไปเลยนะ มันก็คือจะตัดออกเลยนะมันก็จะเท่ากับว่าหกลูกนะครับผม ลูกนี้ต้องเข้าเฮ้ยไม่เข้าแพ้นะเว้ยอาเจน เออโอ้ยเชี่ยคนแม่นอะ มาครับผม สี่สี่โอ้โหเสียดายไม่ได้แทงคู่นะ อือหือมาอาเจนลูกนี้เข้าเรียบร้อยเลยนะครับ ลูกนี้เข้าเราชนะนะ ลูกนี้เข้าเราชนะนะครับผมหรือเปล่าเออใช่ถ้าลูกนี้เข้าเราชนะนะครับผมได้คู่ไหม คู่คู่เราไม่ได้แทงเข้าโอ้ยยิงไปไหนครับท่าน
Rule number one,
โอ้
hit the
เหลือเกินออกไป
target.
สวย มาครับผมอาเจนต้องเข้าครับลูกนี้ อาจจะได้เล่นแค่ตาเดียวนะเพราะว่าตาแรกเราก็ได้กำไรนะเพราะเราแทง อาเจนชนะแล้วก็สูงนะสูงเราเราได้กินแล้วนะผมสี่สี่นะผมก็สูงเรียบร้อยครับ ชนะแล้วโอ้โหเฮียอาเจนชนะเฉย ตาเลขมาก็ชนะเลยนะผมสวยรอดูนะผมเราได้เท่าไหร่นะดูเราได้กินสองสองเด้งเลยนะสองอันนะชนะกับสูงนะครับผมเพราะมันยิงแปดลูกนะครับผมชนะกับสูงนะสบายดีเลยครับผมใครที่แทงบอลเป็นนะครับผมมาเล่นเกมนี้นะโหสบายเลยนะ รู้เลย มาเดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ ร้อยเจ็ดเก้ากับร้อยเอ้ยร้อยเก้าเจ็ดกับร้อยเก้าหกมาครับผมได้กำไรมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทเลยนะอ่ะขออีกสักตาหนึ่งขอมาเล่นสองตานะ เราได้กำไรมาหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทมา จริงๆเราเล่นตาละสิบบาทก็ได้ครับผม โปแลนด์สเปน ฝั่งไหนดีวะกู คนเขาลงเขาลงสเปนด้วย เขาลงโปแลนด์ โปแลนด์ด้วย ร้อยหนึ่ง สูงอีกห้าสิบบาทป่ะอ่ะร้อยหนึ่งไปเลยเอ้า จบ ร้อยหนึ่งไปเลย อันนี้ก็สองร้อยเหมือนเดิมนะครับผม ขอโปแลนด์นะ โปแลนด์ต้องมานะลูกแรกยิงออกไปเลย ไอ้น่ะสเปนเนี่ย คนเล่นน้อยเลย ช่วงนี้ดึกๆนะครับผมคนเล่นเยอะนะเป็นแบบ มันมีบางวันที่ผมเล่นตอนดึกๆนะมันที่สองที่สามนะโอ้โหคนแม่งคนเล่นเป็นร้อยนะเข้า มีหลอกมีหลอกสวย หนึ่งหนึ่งครับผม
Held his nerve, simple as that.
ยิงออกไปซะ ยิงออกไปซะโอ้โหโอ้ไปยืนทำแข็งอะไรอย่างนี้
Derek, bread and butter.
มันก็ไม่หลอกอะไรมากมายโอ้ยมาสวยสองสอง
From the spot.
ว่าสูงน่าจะโดนแน่นอนเลย มันน่าจะเอาเสมอแน่นอนอ่ะเอ้ยสวย มาครับ
Well, you have to have strong hands as a goalkeeper, and look at that.
เข้า เข้า สวยครับผมกินนิ่มๆไปดิครับผม
Well, professional job, well done.
มามันพลาดแล้วหนึ่งรอบ โอ้ย เฮ้ยยังเหลือยังเหลือยังเหลืออีกรอบหนึ่ง
Hours of practice.
ยิงเข้านะสบายเลยสวย สูงครับ ได้สูงแน่นอนครับผมนี่สี่สามเจ็ดสูงเราได้กินแล้วนะสบายแล้วครับผมตอนนี้เราได้กินแล้วนะผม ก็ เก้าเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดบาทนะไม่เป็นไร เออ เอ้า ชนะเฉยครับผม สองตาเท่านั้นพี่น้องมาดูว่ากำไรเราได้เท่าไหร่นะ สวยจัดนะครับผมโอ้โห เนี่ยถ้าใครเล่นเป็นนะผมใครที่แทงบอลเป็นนะมาเล่นเกมนี้สบายนะเล่นวันละสองตาก็พอแล้ว อย่าไปเล่นเยอะครับผม ชนะได้ได้เก้าสิบแปด สูงได้เก้าสิบหกโอเคครับผมนี่เอาทุนมาสามร้อย ได้กำไรมา สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทแล้วนะครับผมได้กำไรมาสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะโอเคพอแค่นี้ครับผมเกมนี้อยู่ค่าย King Master นะครับผมเออฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมก็เดี๋ยวแอดจะปักหมุดลิงก์เดิมพันไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมวันนี้พบกันที่นี้นะครับผมลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ